นายกรัฐมนตรีเตรียมโชว์วิสัยทัศน์ครั้งแรกบนเวทีประชุมสุดยอดผู้นำ ACD นะครับที่กรุงโดฮา รัฐกาตาร์สร้างความเชื่อมั่นและโอกาสของประเทศไทยครับ นายกรัฐมนตรีนะครับจะขึ้นแสดงวิสัยทัศน์ในช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคมนี้นะครับซึ่งหัวข้อที่จะกล่าวถึงเช่น เศรษฐกิจสังคมและการพัฒนาทรัพยากรอื่นๆที่เกี่ยวข้องระหว่างประเทศสมาชิก นอกจากนี้มีหัวข้อสำคัญคือ Sport Diplomacy นะครับหรือว่าการใช้กีฬาเพื่อการทูตระหว่างประเทศ รวมทั้งวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการรับมือความท้าทายระดับภูมิภาคและระดับโลก การแสดงหาความร่วมมือในมิติต่างๆ ตลอดจนเน้นย้ำความมุ่งมั่น ความพร้อมของประเทศไทย ในการผลักดันความร่วมมือภายใต้กรอบ ACD ให้เกิดผลรูปธรรม
ในโอกาสที่ประเทศไทยครับเป็นประธาน ACD วาระปี 2568 ในวันที่ 1 มกราคม 2568 พร้อมทั้งร่วมรับรองปฏิญญาโดฮานะครับซึ่งเป็นเอกสารแสดงเจตนารมณ์ทางการเมืองของผู้นำประเทศสมาชิก ในการขับเคลื่อนความร่วมมือด้านการทูตเชิงกีฬา และการส่งเสริมให้ ACD เป็นเวทีหารือระดับนโยบายระหว่างประเทศในเอเชียนั่นเองครับ